สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้ไลฟ์นี้ครับผมพบกับผมเช่นเคยครับ เสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการ นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้โดยเด็ดขาด นะครับขอให้ทุกท่าน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยวันนี้พบเจอกับผมเช่นเคยนะครับเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับ ก็มี พระนะครับหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับมาแบ่งปันนะครับทุกท่าน นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้นะครับ ได้มีแรงสู้ต่อเนาะนะครับ ว่าเราจะได้มีรุ่นใหม่ๆนะครับ มาให้ทุกท่านนะครับ ได้ ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีเหรียญนะครับ เหรียญนะครับ แช่น้ำมนต์เนาะนะครับของ พ่อเสือดำนะครับศิษย์เอกหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับศิษย์เอกหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับพ่อเสือดำนะครับ ก็เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับนี่นะครับ เหรียญแช่น้ำมนต์นะครับตัวนี้ยังมี อยู่เลยมีน้ำมันด้วย นะครับนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้สวยมากนะครับเหรียญนี้ นะครับบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดา นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าสวย นะครับจัดสร้างได้ลงตัวทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยนะครับพ่อเสือดำนะครับจัดสร้างอย่างดีนะครับ หลวงพ่อไฉนฉันทสาโร เสกนะครับ เสกหนึ่งวาระนะครับพ่อเสือดำกับพ่อเสือขาวอาจารย์แจ็คและอาจารย์บอยเสกอีกหนึ่งวาระ นะครับนี่นะครับไม่ธรรมดา นะครับสวยมากนะครับ รุ่นนี้นะครับยังไม่แกะ เลยน้ำมันยังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับเอาไป ขึ้นคอได้เลยเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่ะนะครับแล้วก็ มีคนถามหานะครับเหรียญเมตตานังนะครับเมตตานังพอดีเมตตานังเพิ่งเข้ามานะครับเมตตานังเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ จัดสร้างนะครับตั้งแต่ปี59เนาะนะครับเมตตานังนะครับแล้วก็จะมี ปิดตาคุณากรนะครับเป็นของเก่าออกวัดคุณากรนะครับเมตตานังก็ออกวัดคุณากรนะครับออกวัดเก่านะครับส่วน เหรียญเก่าๆเนาะนะครับปิดตาคุณากรนี่นะครับวันนี้ก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับพอดีมี คน อยากรับชมอีกรอบนะครับ ก็เลยเข้าไปวัดนะครับ ไป แถววัดนะครับ ก็พอดีก็เลยได้มานะครับ ก็ไปขอปิดเข้ามาเนาะอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับเหรียญเมตตานังนะครับ ตัวนี้เมตตานังนะครับ หลวงพ่อไฉนนะครับ หลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ วัด คุณากรบูรพาจารย์นะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ พุทธศักราชปีพ.ศ. 2559 นะครับเหรียญนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทองแดงนะครับ ทองแดงมันปรู นะครับ แต่ตัวนี้จะออกกระจกนะครับ จะออกผิวกระจกเนาะนะครับ ตัวเหรียญนี้นะครับ เหรียญจริงจะสวยนะครับ เหรียญจริงจะสวยนะครับ เหรียญนี้นะครับขอบเหรียญนะครับสภาพ 100% ยังไม่ผ่านการใช้งาน ยังไม่เคยอัดกรอบใดๆทั้งสิ้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบเหรียญนะครับ พระสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ด้านหน้า นะครับ ตัวนี้โค้ดนะครับ number นะครับโค้ดชัดเจน number ชัดเจนทุกอย่าง นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเหมือนรอยจานนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ จะตีคำว่าไฉน อยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ นี่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เหมือนรอยจานนะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็จะมี โค้ด นะครับ โค้ดจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ number จะเป็นเลข 12 นะครับ number เลข 12 นะครับ สวยๆ นะครับ สวยมากนะครับ นะครับ พอดีมันเบอร์ เดี๋ยวออกเข้าใหม่นะครับเป็นที่กล้อง เนาะนี่นะครับ สวยมากนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ใบหน้าจมูกนะครับ ริมฝีปากดวงตานะครับ แววตาของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหูของท่านทั้งสองข้าง นะครับ เหรียญค่อนข้างสมบูรณ์แบบ 100% นะครับ 100% นะครับ ด้านหลังสวย นะครับ ด้านหลังสวยนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญจริงนะครับ สวยมากนะครับ จะออกแบบกระจกเลยนะครับ จะออกกระจกนะครับ แต่ว่าถ้า ใส่กรอบเนี่ยนะครับ จะสวยนะครับ ไปใส่กรอบแล้วแต่ลายแล้วแต่คนชอบเนาะนะครับ บางเหรียญเนี่ยนะครับ ค่ากรอบก็แพงแพงนะครับ ค่าเลี่ยมเนี่ย300 350 งานหน้ากาก 500 เก็บขอบ 600 700 แล้วทุกวันนี้นะครับ งานเก็บขอบนะครับ บางท่านก็ฝากผมเลี่ยมก็มี นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยมาก นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา นะครับ ตัวนี้พร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องซีลเดิม กล่องเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ กล่องเดิมนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมแถมจีวรนะครับ แถมจีวรนะครับ รุ่นเก่า นะครับ แถมจีวรรุ่นเก่าให้ หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมจีวรให้นะครับอ่ะนะครับ แล้วก็มาดูอีก ปิดตาคุณากรที่มาเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ปิดตาคุณากร ของดีที่ใครๆก็ถามหา นะครับ ปิดตาคุณากรเนาะนะครับ ของดีปีลึกเหมือนกันนะครับ ออกวัดเก่านะครับ ออกวัดเก่านะครับ ออกวัดปี 53 นะครับ ปิดตาคุณากรออกวัด เก่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ code number จะเป็นเลข1นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเนาะ นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ จะตีโค้ด1นะครับ แล้วก็ จะมีโค้ดด้านบนนะครับ เป็นฉอฉิ่ง แล้วก็ฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ โค้ดชัดเจนคมทุกอย่างนะครับ เหรียญ ชัดเจน 100% นะครับ เป็นผิวเนื้อตะกั่วนะครับ สวยๆ นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมการันตีให้ 90% นะครับ 90% อ่ะให้ดูในกล่องเนาะ นะครับ 90% นะครับ นี่ นะครับ ผมการันตีให้ 90% สวยๆ นะครับ สวยมากนะครับ ก็ด้านหลังนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับเหรียญนี้นะครับ ตัวนี้แถมนะครับ ตัวนี้แถมนะครับออปชั่นตัวนี้ผมแถมจีวรนะครับ จีวรของพระเดชพระคุณท่านเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเนี่ยนะครับ มีหลายสี นะครับ บางทีก็จะเป็นสีออก อันนี้นี่นะครับ นี่ผมแถมจีวร แล้วก็แถมหนังเสือตัวนี้เข้าไปนะครับ ในชุดนี้นะครับ แถมจีวรและหนังเสือให้ นะครับ นี่นะครับหนังเสือแท้ นะครับ นี่นะครับ เวลาท่านไปเลี่ยม นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ก็จะเป็นปิดตาเป็นชุดชุดนี้นะครับ ที่แถมเข้าไป นะครับ ใครสนใจก็ ผมใส่เข้าไปในนี้แล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ชอบเหรียญไหนองค์ไหนนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ทุกรายการนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับ ใครสนใจวัตถุมงคลชิ้นไหนก็ 0637175454 นะครับ ID Line 0637175454 ทัก ID Line เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นะครับ ผมบารมีหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร คุ้มครองทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ